สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ผมชื่อจริงจังนะครับ มาจากราชบุรี
ว้าว
Wow.
แล้วรู้จักกับประหยัดยนต์ได้ยังไงคะ
พัน Facebook ครับ
ใช้เวลาดูเพจของเรานานไหมคะก่อนที่จะเข้ามาดูรถ
ไม่นานครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้มั้ยเจอรถชอบก็เลยเข้ามาดู
อ๋อค่ะพอเข้ามาดูรถจริงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สวยนะรถสวยเลยชอบ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจจองเลย
อ๋อ ค่ะประทับใจอะไร
ก็ดูแลรถดีก็รถที่ขายมันก็มีคุณภาพ แต่ถ้าอะไรที่เสียก็บอกเรื่องความจริงอะไรเงี้ย ดูแลดูรถแล้ว ชอบสีรถ
ค่ะ
แล้วก็เราหา11ที่นั่งอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็พอลองเครื่องลองอะไรแล้วก็โอเค ก็เลยตัดสินใจ
ฝากถึงคนที่กำลังมองหารถมือสองสักนิดนึงอะค่ะ
ก็มาที่นี่ก็มีรถคุณภาพดีนะ แล้วก็ถ้า อะไรที่มันแบบไม่ดีหรือว่าเลขไม่ตามจริงอะไรเงี้ยก็จะบอกความจริง ก็จะไม่ค่อยได้อะไรกับลูกค้า
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะก็ทางทีมงานนะคะแล้วก็ผู้บริหารขออวยพรนะคะให้คุณจินจังนะใช้รถอย่างมีความสุขค่ะขับขี่ปลอดภัยนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านเฮงๆรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ